สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถแทรกเตอร์ของ Zoomlion นะคะ RS Series ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ จะเป็น RS หนึ่งสามศูนย์สี่ และ RS หนึ่งสามศูนย์สี่ Pro นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้แล้วค่ะ วันนี้ที่ชัยชุมพลธุรกิจนะคะ ถนนมิตรภาพ อุดรหนองคายค่ะ ตรงข้ามองค์การเภสัชกรรมนะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อยากรู้ว่าใช้งานเป็นยังไงนะคะ เข้ามาทดลองขับก่อนได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ อยากให้ทุกคนได้ทดลองขับ นี่ รับตีเทิร์นเครื่องจักรทุกชนิดนะคะ มีรถเก่ารถไม่ได้ใช้งานแล้วสามารถเข้ามาตีเทิร์น สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ